ของพวกเรานี่แหละนะครับ ไม่มีอะไรที่จะมอบให้ นอกจากคำอวยพร นะครับ นอกจากคำอวยพรในวันนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการ อาทุกท่านยืดอกขึ้นครับ เออยืดอกขึ้นพนมมือรับพรครับรับพร ขออำนาจพระไตรรัตน์เป็นฉัตรกั้น ขอให้ท่านจงพินโยสโมสรเจริญชาติศาสนาสถาพร เกียรติขจรเฟื่องฟุ้งทั่วกรุงไกล ปรารถนาสิ่งใดในความคิดจงสำลิดด้วยบุญคุณกุศล แม้นภัยผ่านผ่านมาจราจน จงผ่านพ้นประสบสุขทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ ขอให้น้องๆโชคดีครับชาวโคกศรีสุพรรณแล้วเจอกันใหม่ปีหน้าครับ ผ่อนคลายผ่อนคลายนิดหนึ่ง ครับเมื่อทุกส่วนพร้อมแล้วก่อนทำการจับสลาก กับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านพันโทอำนาจสุขจินผู้บังคับกองพันทหารช่างที่สองร้อยเอ็ดกรมทหารช่างที่สองประธานคณะกรรมการตรวจเลือกมาสรุปผลการตรวจเลือกให้น้องๆทราบก่อนทำการจับสลากในขั้นตอนต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ
สวัสสวัสดีครับทหารกองเกินอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครทุกท่าน วันนี้คณะกรรมการตรวจเลือก ได้ดำเนินการในขั้นตอนต่างๆจนมาถึงขั้นตอนการจับสลาก และก่อนที่จะเริ่มทำการจับสลากเพื่อกำหนดคนเข้ากองประจำการ ผมขอสรุปให้ทราบดังนี้ ทหารกองเกินเข้ารับการตรวจเลือก ได้ปล่อยตัวประเภทต่างๆแยกเป็น คนจำพวกที่สี่ สิบคน คนจำพวกที่สาม สิบสามคน คนจำพวกที่สอง แปดคน คนไม่ได้ขนาดสามสิบห้าคน คนขนาดผัดรองสามคน คนผ่อนผันตามมาตรายี่สิบเก้าวงเล็บสามกำลังศึกษาห้าสิบหกคน เหลือคนจำพวกที่หนึ่งที่ได้ขนาดซึ่งต้องเข้าจับสลากหนึ่งร้อยสิบคน ต้องการเข้ารับราชการสี่สิบห้าคน ส่งคนหลีกเลี่ยงเข้ากองประจำการสามคน ร้องขอเข้ากองประจำการสิบหกคน คงเหลือต้องเข้ากองประจำการสลากแดงยี่สิบหกคน แยกเป็นทหารบกผลัดหนึ่ง เก้าคน ทหารบกผลัดสอง แปดคน ทหารอากาศผลัดที่สอง หนึ่งคน ทหารเรือผลัดสอง สองคน ทหารเรือ ผลัดหนึ่ง หนึ่ง สองคน ทหารเรือผลัดสาม สองคน และทหารเรือผลัดสี่ สองคน ผู้ที่ถูกกำหนดเข้ากองประจำการ กำหนดเข้ารับราชการดังนี้ ทหารบกผลัดหนึ่ง ทหารอากาศผลัดหนึ่ง และทหารเรือผลัดหนึ่ง เข้ากองประจำการในวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทหารเรือผลัดสอง เข้ากองประจำการในวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทหารบกผลัดสอง ทหารอากาศผลัดสอง และทหารเรือผลัดสาม เข้ากองประจำการในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทหารเรือผลัดสี่ เข้ากองประจำการในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้ที่จะเข้าจับสลากในวันนี้ได้ผ่านการตรวจร่างกายและวัดขนาดแล้ว ซึ่งคณะกรรมการตรวจเลือกได้ลงความเห็นว่าเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ดี ไม่มีความพิการ หรือมีอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดมีความผิดปกติ เป็นผู้ที่มีความสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร และขนาดรอบตัว เจ็ดสิบหก เซนติเมตรขึ้นไป ทหารกองเกินที่จะเข้าทำการจับสลาก ถ้ายังมีความเห็นว่าตนเองไม่สามารถเป็นทหารได้ ขอให้แจ้งต่อคณะกรรมการตรวจเลือกในตอนนี้